โจ้ฉันความรู้สึกช้าอยู่นะก็ขวาเราอยู่ไหนวะ
ไปปู ตีหน้าก่อน
ตีหน้าใคร
เฮ้ยโอ้โห เมียกูเล่นอีโก้
สองตัวสองตัวด้วยโจ้ฉันนึกว่าตัวเดียวทำไมต้องเจอลูกสองด้วยโจ้
กูกำลังเข้าเมียกูเลดี้โก้
ถ้าจะขนาดนี้ มันไม่เหลือทางให้หนูไปเลย
เข้ามาแล้วด้านหลังเลย
ได้พี่
เอ้ยเอ้าว่าพี่ตูดีกว่า
ตรงกลางอะ
Marked a location.
ใช่ใช่ จ้าจ้า
ไม่ต้องออกก็ได้พี่
ทุบดีกว่า
พอลงไปข้างล่างอ่ะมันมันมีคนเข้าไปแล้วอ่ะข้างหลัง
ฉันยังไม่ได้ตามเธอ
ปูยาปูของฉัน
มันจะเป็นของเธอได้ไงในเมื่อฉันเป็นคนเก็บก่อนถ้าเธออยากได้เธอก็ต้องมือไว เนี่ยมัน
Marked a location.
มาคอแห้งอะไรตรง
ขอยาหน่อย
พี่ค่ะไม่มีค่ะ
ขอยาหน่อย
ไม่โจ้ไม่รู้จักหาเองนะ เออมันมาเอาฉัน ไอหัวฟักทองมาเอา thank you เอาปลามาปากเมียด้วย
ไม่มีอะไรเลย
นู่นพี่อยู่ตรงนี้เลยก็โอ้ยมันกระโดดลงมายิงฉันอ้าว
โอ้โหพาวนี้มึงมึงซอยกระแพง โอ้โห พาวนิน
อยู่ กอดอยู่นะ
I was only gone for a moment. Did any of you miss?
ตรงบ้านนะไม่ใช่นะตรง
โอ้ย ยิงนะ ขวาบน ยิง เฮ้ย มันซ้ำเธอเลยอ่ะ อืม